เก็บดอกแขมเพื่อนๆ ปีนี้ถึง หน้าดอกแขมแล้ว เก็บดอกแขมไปทำไม้กวาดกัน อันนี้ก็เก็บที่ป่ายางก็เลยไม่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตาก ว่า ป่ายางก็ใบร่วงหมดแล้วเพื่อนๆ แต่ก็ยังกรีดอยู่นะ กรีดผ่าแรง อันเก่าที่ตากไว้แล้วเราก็จะเก็บ ตากไว้กับพื้นอย่างนี้เลยเรา
ก็เอาสำลีมาใส่เฉยๆนี่แหละ ตัดครึ่งแล้วก็มาใส่นี่
ตากไว้เพื่อนๆ ดอกแขม ตากไว้ให้มันแห้งก่อน อันนี้ก็ที่ <laughs> เราตากไปแล้วนะ อันนี้เราเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะไว้ฟาด ดอกมันออก อันนี้ที่เราเก็บมา ตอนเช้า ตากทิ้งไว้สักก่อนให้มันแห้งๆ ใบยางร่วงหมดแล้วจ้า
โอ้ยโหลด
อืม ห่อไว้